คลิปนี้มาในเมนูวุ้นกะทิฟักทองค่ะ ก่อนจะไปดูวิธีทำฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกด Subscribe ช่องของแม่นิดให้ด้วยนะคะ ช่วงหน้าฝนผลิตภัณฑ์จากฟักทองก็จะออกมาเยอะหน่อย ก็จะมีเมนูจากฟักทองมาฝากกันค่ะวัตถุดิบแม่ก็จะมีให้ทางหน้าจอหลักๆก็จะเป็นฟักทองผงวุ้นแล้วก็น้ำกะทิค่ะ
Wow. วัตถุดิบ หลัก
มาดูขั้นตอนแรกทำการหั่นฟักทองออกเป็นชิ้นๆผ่าออกจากลูกสดๆแบบนี้เลย มันมากเลยค่ะ เห็นมันไหมมันเยอะมากทำการผ่าเป็นซีกๆแล้วก็ทำการปอกเปลือกควักไส้ควักเมล็ดออกด้วยนะคะนี่นะคะฟักทองที่แนะนำก็จะเป็นฟักทองที่แก่จัด หรือว่าเป็นฟักทองที่แก่เต็มนำมาปอกเปลือก
ที่
หลังจากนั้นนะคะ เราก็ทำการหั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้ค่ะสามารถนำไปนึ่งก็ได้หรือว่านำไปต้มก็ได้นะคะ ส่วนของแม่นิดจะนำไปต้มค่ะ นี่นะคะ เราก็ทำการหั่นฟักทองเรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นก็นำส่วนที่เราหั่นเสร็จแล้วนะคะ เตรียมใส่ภาชนะเพื่อนำไปต้มต่อไปค่ะ ตั้งหม้อนะคะ แล้วก็ใส่ฟักทองลงไปค่ะ ใส่น้ำเปล่าให้ท่วมฟักทองเลยนะคะ ต้มไปจนกว่าฟักทองจะสุกค่ะ เวลาที่ใช้ต้มก็ประมาณ 20-30 นาที ใช้ไฟปานกลางค่อนไปแรงเลยนะคะนี่เราก็มาคอยดูนะคะ ถ้าสุกแล้วแม่นิดก็จะนำมาปั่นค่ะ ถ้าใครไม่มีเครื่องปั่นก็สามารถตำหรือว่าใช้ช้อนหรือว่าทัพพีขยี้ได้เลยนะคะ ในการบดหรือปั่นก็จะเติมน้ำลงไปด้วยค่ะ เพื่อที่จะให้เวลาปั่นก็จะปั่นได้ละเอียดง่ายขึ้น อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ปั่นเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนต่อไปค่ะ ขั้นตอนนี้ก็จะเป็นการเตรียมผงวุ้น แม่ก็จะเทน้ำเปล่า แล้วก็ใส่ผงวุ้นลงไปแช่ในน้ำค่ะ ผงวุ้นใช้ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ จะใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ แช่ในน้ำเปล่าทิ้งไว้ประมาณ 15 นาทีค่ะเนาะเราก็ทำการนี่ใส่ลงไปแล้วก็ทำการคนๆนะคะ แล้วก็แช่ไว้ 15 นาที หลังจากนั้นนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการผสม ตั้งกระทะแล้วก็เทกะทิใส่ เปิดไฟกลาง จากนั้นนะคะก็นำผงวุ้นที่เราแช่ไว้ค่ะ เมื่อกี้เนาะ ก็นำมาเทใส่ที่ในน้ำกะทิได้เลยค่ะ เทใส่แล้วก็ทำการคนให้เข้ากันเลยนะคะ นี่นะคะ คนๆไปเลยค่ะ จากนั้นก็ใส่น้ำตาลค่ะ ถ้าใครชอบหวานก็เพิ่มได้เลยนะคะ จากสูตร แล้วก็ทำการใส่เกลือลงไปนะคะ 1 ช้อนชาค่ะ แล้วเราก็ทำการคนคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ในระหว่างการคนให้เราสังเกตดูนะคะ ว่าผงวุ้นของเราสุกหรือยัง คนหรือว่ากวนจนกว่าผงวุ้นของเราจะสุก จากนั้นก็ใส่เนื้อฟักทองที่เราทำการบดไว้เลยค่ะ นี่นะคะ เทลงไปได้เลยนะคะ จากนั้นก็ทำการกวนหรือว่าคนให้เข้ากันนะคะ ระหว่าง กะทิกับ ฟักทองของเราค่ะ กวนจนกว่าจะเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะ นี่กวนไปเรื่อยๆเลยนะคะ ให้แม่ๆสังเกตดูนะคะ ถ้าไอ้ฟักทองหรือว่ากะทิของเราเข้ากันดีแล้ว นี่เป็นเนื้อเดียวกันแล้ว แล้วก็ผงวุ้น สุกแล้วเนาะ ให้เรานำมาเทใส่ถาดเลยค่ะ ในการเทใส่ถาดแม่ก็จะกรองอีกชั้นหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะให้เนื้อไอ้วุ้นของเราเนียนยิ่งขึ้นค่ะ ในระหว่างใช้ตะแกรงกรอง ถ้า เนื้อ วุ้นของเราไม่ลงนะคะ เราก็ใช้ทัพพีมาช่วยก็ได้นะคะนี่แม่ก็จะใช้ทัพพีมาช่วยคนคนคนให้เข้ากันเลยนะคะ แม่ก็จะทำแบบนี้ละค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็มาตั้งไว้ในอุณหภูมิของห้องเลยค่ะ ประมาณ 1-2 ชั่วโมง วุ้นของเราก็จะแข็งตัวแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาแบ่งเป็นชิ้นๆกันค่ะ ก็จะได้เป็นวุ้นกะทิฟักทอง สีสันน่าทานมาก สูตรนี้เป็นสูตรน้ำตาลน้อย แม่ๆต้องการเพิ่มความหวานก็ปรับเพิ่มได้เลยเรียบร้อยแล้วค่ะวุ้นกะทิฟักทอง
เรียบ ค่ะ
สูตรนี้สูตรดีสูตรเด็ด สามารถนำไปทำได้เลยค่ะอร่อยแน่อร่อยชัวร์เพื่อนๆแม่ๆถ้าชอบคลิปนี้
อร่อย
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่นิดได้ทำคลิปดีๆต่อไปนะคะ คลิปนี้ขอตัวไปอูมามิอาริกาโตโกไซมัสบ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ